สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับ Ura's Kitchen แม่บ้านเยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้อุจะพาทำ Zimt-Butterbrot หรือว่า Cinnamon Butter Bread หรือภาษาไทยเรียกว่า ขนมปังอบเชย เนยสดก็แล้วกันนะคะ แล้วก็จะทำ dip ครีมชีสวานิลาด้วยค่ะ เอาไว้จิ้มกินฉ่ำๆค่ะ แต่ความจริงแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำจิ้มก็ได้นะคะ คือตัวขนมมันก็อร่อยมากอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าใครอยากทำเดี๋ยวจะพาทำค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ในตัวแป้งนะคะ ก็จะมีเนย เราจะเอาไว้ทำเป็นเนยละลายนะคะ แล้วก็เกลือ น้ำตาลไอซิ่ง ไข่ไก่ ยีสต์ นม แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนผสมที่เราจะทาหน้าแล้วโรยหน้ากันนะคะ ก็จะมีน้ำตาล แล้วก็ผงอบเชยหรือผง cinnamon นะคะ แล้วก็ เนยละลายค่ะ ส่วนผสมของ dip นะคะ ก็จะมีนม ครีมชีส กลิ่นวานิลา น้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็มะนาวค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ อุ๊ก็จะมาแบ่งแป้งที่เราตวงเอาไว้ออกไว้ประมาณ1ถ้วยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะๆก็ได้ค่ะ แค่ตักออกไว้ประมาณ1ถ้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่น้ำตาลลงไปค่ะ คนๆให้เข้ากันนิดนึงค่ะ ใส่ยีสต์ คนอีกนิดนึงค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ และก็จะตามด้วยของเหลวค่ะ ใส่นมลงไปค่ะ นมที่เมืองไทยแนะนำให้เป็นนมเย็นนะคะ เพราะอากาศร้อนมากตอนนี้ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ คนๆให้ไข่ไก่แตกนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยเนยละลายค่ะ เนยละลายต้องเป็นเนยละลายที่ เอามาตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องแล้วนะคะ ไม่ให้มันร้อนเกินไปค่ะ แล้วก็ใช้ไม้พายคนให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เนื้อจะเหลวมากๆหน่อย แล้วเราก็จะนำออกจากโถออกมานวดมือค่ะ แต่ก่อนที่จะเอาออกมาใช้แป้งที่เราแบ่งเอาไว้เมื่อกี้นะคะ โรยๆลงไปก่อนนะคะ มันจะได้ไม่ติด แล้วก็ขูดออกมาให้หมดค่ะ แล้วเราก็จะใส่แป้งลงไปทีละนิดนะคะ แล้วก็นวดไปใส่ที่มือด้วยค่ะ ใส่ที่ตัวแป้งด้วย นวดไปทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ นี่ค่ะ เพิ่มแป้งไปเรื่อยๆจนแป้งหมดนะคะ แล้วก็นวดให้เข้ากันดีค่ะ แต่ถ้าใครยังเหลวอยู่สามารถเพิ่มได้ทีละนิดทีละนิด แต่ห้ามเกิน 30 กรัมนะคะ ที่จะเพิ่มขึ้นมา แต่วันนี้อูไม่ได้เพิ่มเลยนะคะ อูใช้ตามสูตรเลยค่ะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ อูใช้เวลานวดวันนี้ประมาณ 5-6 นาทีค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากนวดให้แน่ใจถึง 7 นาทีถึง 10 นาทีอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วอูก็จะมาแบ่งเป็น 3 ชิ้นค่ะ วันนี้ทำชิ้นใหญ่หน่อยชิ้นขนาดเท่าพิซซ่าค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะทำ4ชิ้นอูก็ว่าน่าจะพอดีมากๆเลยค่ะ หรือว่าจะทำชิ้นเล็กๆกว่านี้ก็ได้ตามใจเลยนะคะ เราก็จะมาขึ้นรูปอย่างที่เห็นนี้นะคะ ดึงข้างๆแล้วมาไว้ตรงกลาง แล้วก็บีบๆให้เข้ากันค่ะ แล้วก็หมุนๆๆนิดนึงค่ะ และเราก็จะเอามาวางไว้บนถาดที่เราจะเอาเข้าเตาอบนะคะ เพราะว่าเราจะไม่เคลื่อนย้ายแป้งอีกหลังจากที่มันขึ้นแล้วนะคะ เราจะเอาถาดนี้เข้าเตาอบเลยค่ะ นี่ค่ะ อูจะวางในถาดได้2ชิ้นนะคะวันนี้ แล้วก็จะมาพักแป้งเอาไว้ประมาณ 30-45 นาทีค่ะ จนมันจะขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ และระหว่างที่รอให้แป้งขึ้น อูก็จะมาทำดิปนะคะ จะทำเป็นดิปครีมชีสวานิลาค่ะวันนี้ ใส่ครีมชีสลงไป น้ำตาลไอซิ่งลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาว แล้วก็นมค่ะ แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ ความข้นหรือความเหลวกำหนดได้โดยนมนะคะ ถ้าใครอยากได้เหลวขึ้นก็เพิ่มจากสูตรขึ้นไปอีกนิดนึง ใครอยากได้ข้นๆก็ลดจากสูตรลงมาค่ะ คนๆให้เข้ากันดีค่ะ ถ้าใครไม่อยากคนนานให้มันแตกตัวไว ก็ให้ใช้ครีมชีสอุณหภูมิห้องนะคะ ไม่ให้เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วใช้เลย มันจะตียากหน่อยนึงค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วตัวที่จะโรยหน้าเราก็จะผสมเอาไว้นะคะ ก็จะมีน้ำตาลกับผงอบเชยนะคะ ผสมกันเอาไว้ หรือว่าใครมีน้ำตาลวานิลาใส่ลงไปด้วยจะดีมากค่ะ นี่ค่ะแป้งของอูขึ้นเป็นเท่าตัวแล้ว เราก็จะมากดให้มันแบนๆนะคะ ขนาด ตามความต้องการของแต่ละคนค่ะ อูจะทำเป็นวงรีๆนิดนึงวันนี้ อูก็จะ กดตรงกลางๆมากหน่อยให้มันแหลมๆออกไป แล้วก็ตะล่อมตะล่อมข้างๆเอาไว้นะคะ แล้วเราก็จะมาทาเนยกันค่ะ เนยจะเป็นเนยละลายนะคะ ส่วนลวดลายที่เห็นบนแป้งนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะ คืออูลืมไปข้ามขั้นไปหน่อย ไปกดรอยก่อนที่จะทาเนย ความจริงแล้วมันต้องทำหลังโรยน้ำตาลนะคะ พอทาเนยแล้วเราก็โรยน้ำตาลค่ะ โรยน้ำตาลที่ผสมกับอบเชยเอาไว้นะคะ โรยหนาๆไปเลยนะคะ แต่ก็แล้วแต่ความชอบค่ะตรงนี้ แล้วก็ค่อยมากรีดที่เป็นรอยเมื่อกี้ค่ะ กรีดเบาๆนะคะ พอให้มันเป็นลวดลายเฉยๆค่ะ ไม่ได้มีความหมายมากกว่านั้นค่ะ กรีดลายยาวก่อนนะคะ แล้วคราวนี้เราจะมาตัดเลยนะคะ ตัดลายขวางของมันนะคะ โอ้ยจะตัดเป็น 6 ชิ้นค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็เอาเข้าเตาอบได้เลยนะคะ ประมาณ 18-20 นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หอมอบเชยและหอมเนยมากๆเลยนะคะ ความที่เราทาเนยก่อน มันก็จะช่วยให้ ผงอบเชยแล้วก็น้ำตาลเนี่ยจับในตัวแป้งได้ดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้รสชาติกลมกล่อมชุ่มมากขึ้น แล้วก็หอมมากขึ้นด้วยนะคะ คือข้างในนี่นุ่มแบบปุยฝ้ายมากๆเลยนะคะ อย่างที่เห็น แล้วก็ข้างนอกจะกรอบมากๆเลยค่ะ คือมันง่ายมากและอร่อยมากๆ จนอูอดเปรียบเทียบกับบุตเตอร์คูเคิลไม่ได้เลยจริงๆค่ะ สูตรนี้อยากให้ทำกันจริงๆค่ะ ทำตามกันแล้วดีไม่ดีตรงไหน อูอยากจะให้เพื่อนๆโพสต์ลงกลุ่มต่างๆที่เพื่อนๆอยู่ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของอูที่อูจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นกลุ่มโลกของขนมปัง หรือกลุ่มเบเกอรี่อื่นๆ ช่วยโพสต์กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ